ป้า ไปนอนที่อื่นเลยอย่ามานอนเกะกะหน้าร้านฉัน
แม่หนูอย่าไล่ป้าเลยนะป้าไม่มีที่ไปจริงๆ
ไม่ได้ ป้าจะไปนอนที่ไหนเนี่ยป้าก็ไปเลยอย่ามาเกะกะหน้าร้านฉันรีบไปเลยนะก่อนที่ฉันเนี่ยจะแจ้งตำรวจมาจับตัวป้า ได้ ไม่ไปใช่ไหมถ้างั้นรออยู่ตรงนี้นะ นี่ค่ะคุณตำรวจจับไปเลยค่ะ
อย่านะอย่าจับป้าเลยนะ
แค่ไล่ไปก็พอมั้งคะ ไม่ต้องถึงกับจับเข้าคุกหรอกค่ะ
ไม่ได้ค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจดูนี่สิคะ ยีป้าเนี่ยใช้ไขควงเพื่อจะงัดประตูร้านฉันเพื่อจะเข้าไปขโมยของในร้านฉันอะ
จริงเหรอคะป้า
ไม่ใช่ค่ะป้าไม่ได้ทำ
ป้าจะไม่ได้ทำได้ยังไงฮะหลักฐานชัดเจนขนาดนี้มานอนหน้าร้านยังไม่พอยังจะมาขโมยของร้านฉันอีกคุณตำรวจคะจับไปเลยค่ะ
ไปค่ะป้า
ไม่นะป้าไม่ได้ทำอ่ะ
สกปรก เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะเนี่ย อย่าบอกนะ ว่าเป็นฝีมือยายป้านั่นน่ะ แต่ว่า ยายป้านั่นโดนจับไปแล้วนี่หว่า อย่าให้รู้นะว่าเป็นฝีมือใครแม่จะจับขังคุกให้เข็ดเลย เฮ้ย เออร้านเรามีกล้องวงจรปิดนี่หว่า โง่ตั้งนาน ไหนดูสิ ใครกันที่มันกล้าทำแบบนี้
ไม่มีใครอยู่ซะด้วย สนุกแน่กู
เฮ้ย ไม่ใช่ป้าจรจัดคนนั้นเป็นคนทำเหรอเนี่ย
เฮ้ยทำอะไรอ่ะ ไปเลยนะ ไปเลย เฮ้ย ไปทำอะไรอ่ะ ไป เฮ้ย เฮ้ยทำอะไรอ่ะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
โอ๊ย ยายแอนนะยายแอน นี่แกทำอะไรลงไปเนี่ย คุณตำรวจดูนี่สิคะ ยายป้าเนี่ยใช้ไขควงเพื่อจะงัดประตูร้านฉัน เพื่อจะเข้าไปขโมยของในร้านฉันอะ
จริงเหรอคะป้า
ไม่ใช่ค่ะป้าไม่ได้ทำ
ป้าจะไม่ได้ทำได้ยังไงฮะ หลักฐานชัดเจนขนาดเนี้ย มานอนหน้าร้านยังไม่พอ ยังจะมาขโมยของร้านฉันอีก คุณตำรวจคะ จับไปเลยค่ะ
นี่ป้าไม่มีญาติที่ไหนมาประกันตัวเลยเหรอคะ
ไม่มีจ้ะ
ฉันก็สงสารป้านะคะ แต่ป้าก็ไม่น่าไปงัดร้านเขาแบบนั้นเลยอะ
ป้าไม่ได้ทำจริงๆนะคะคุณตำรวจ จะให้ป้าไปสาบานที่ไหนก็ได้ ถ้าป้าทำก็ให้ฟ้าผ่าป้าเลย
ฉันจะเชื่อป้าได้ยังไงล่ะคะ ก็หลักฐานมันคาตัวป้าอยู่แบบนั้นอะ
ป้าไม่ได้ทำจริงๆค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจต้องเชื่อป้านะคะ ป้าพูดจริงๆค่ะป้าไม่ได้ทำ
ฉันทำตามหน้าที่นะคะป้า
เออคุณตำรวจคะ
อ้าว มีอะไรเหรอคะ
ฉันจะขอมาประกันตัวป้าค่ะ
ที่แท้เนี่ย คุณก็เข้าใจป้าผิดเหรอคะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ฉันน่าจะเช็คดูให้ดีก่อน ป้า ฉันขอโทษนะที่ทำไม่ดีกับป้า ฉันขอโทษจริงๆจ้ะ
ไม่เป็นไรจ้ะป้าไม่โกรธหรอก แค่หนูให้ป้าได้นอนหลบแดดหลบฝนหน้าร้าน แค่นี้ก็ขอบคุณมากแล้ว
โถคุณป้า ฉันน่ะน่าจะเช็คกล้องวงจรปิดดูให้ดีก่อน ถ้าฉันไม่เปิดดูนะ ฉันคงไม่รู้ว่าป้าเนี่ยคอยนอนเฝ้าหน้าร้านให้ฉันตลอดตอนที่ฉันไม่อยู่ ฉันขอโทษนะจ๊ะป้า และฉันก็ขอบคุณป้าจริงๆนะจ๊ะ
ไม่เป็นไร ป้าบอกแล้วไงว่าไม่เป็นไร
ยินดีด้วยนะคะป้า ป้าเป็นอิสระแล้วค่ะ
ขอบใจมากนะ
ป้าจ๊ะ ให้ฉันได้ไถ่โทษแล้วก็ขอบคุณป้าสักครั้งเถอะนะจ๊ะ
หนูหมายความว่ายังไงเหรอ
คือถ้าเกิดว่าหนูอ่ะไม่ได้ทำอะไรเพื่อไถ่โทษอ่ะหนูคงนอนไม่หลับ หนูอยากชวนป้าให้ไปเป็นลูกจ้างที่ร้านหนู หนูมีข้าวมีน้ำแล้วก็มีห้องพักให้ฟรีแล้วก็มีค่าจ้างให้ป้าด้วยนะจ๊ะ
ฮะ จริงเหรอ นี่หนูจะรับป้าเขาทำงานจริงๆเหรอ
จริงจ้ะ ถ้าป้าเนี่ยตอบตกลงหนูก็จะรับป้าเข้าทำงานทันที แล้วหนูก็จะสอนงานให้ป้าด้วยจ้ะ
ตกลง ตกลงอย่างมากเลยจ้า หนูไม่ต้องให้ค่าจ้างป้าก็ได้ แค่ให้ข้าวป้ากินทุกวันป้าก็พอใจแล้ว
ป้าไม่ต้องเป็นห่วงนะจ๊ะ ฉันจะให้ค่าจ้างป้า แถมป้าเนี่ยจะมีข้าวกินแล้วก็มีห้องพักฟรีด้วยจ้ะ
ขอบใจนะ ขอบใจมากจริงๆเลย
เออป้าจ๊ะไม่ต้องไหว้หรอกจ้ะ ฉันยินดีจ้ะ
นะคะ
ยาย ดูนั่นสิ
ไปเก็บมาเลยเขาลูก
ต้องเป็นเงินของผู้หญิงคนนั้นแน่ๆเลย ตีต้าหลานเอาเงินไปคืนผู้หญิงคนนั้นไปลูกไป
ได้ค่ะ ยังไงเนี่ยฉันจะรีบแจ้งกลับเลยนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
พี่คะพี่
ว่าไงจ๊ะหนู
พี่ทำเงินตกค่ะ
เฮ้ย เงินพี่จริงๆด้วยอ่ะ ขอบใจมากนะจ๊ะหนู
ไม่เป็นไรค่ะ แต่คราวหลังพี่ก็อย่ามัวแต่คุยโทรศัพท์นะคะ
แป๊บนึงนะ นี่จ้ะ เงินรางวัลสำหรับหนู
หนูไม่เอาหรอกค่ะ เพราะพี่ก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน ยายคะ หนูหิวจัง เรากินไก่ทอดกันได้ไหมคะ
ได้สิลูก
รับอะไรดีครับ
หนูขอไก่ทอด2ชุดค่ะ
ไก่ทอด2ชุด งั้นรอสักครู่ครับ ทั้งหมด2ชุด120 บาท
อ้าว เห็นป้ายติดหน้าร้านไว้ว่าคนตกงานคนแก่เด็กและคนพิการกินฟรีไม่ใช่เหรอจ๊ะ
คนพวกนั้นเนี่ยเขาให้แค่ออเดอร์ละ1ชุดแต่นี่สั่งมาต้อง2ชุดยังไงก็ต้องออกเองชุดหนึ่ง
ถ้างั้นป้าขอคืนชุดหนึ่งได้ไหม
ไม่ได้ของมันออกมาจากครัวเนี่ยมันถือว่าเป็นของเสียแล้วยังไงก็ต้องจ่ายมา120
แต่คือป้าเงินไม่พอนะจ๊ะ
เป็นเพราะหนูใช่ไหมคะ หนูไม่น่าสั่งไก่ทอด2ชุดเลย
ไม่ใช่หรอกกีตาร์มันไม่ใช่แบบนั้น พ่อหนุ่มมานี่หน่อย พ่อหนุ่ม ป้ามีเงินแค่40 บาท ป้าขอทำงานแลกได้ไหม
อ่ะก็ได้ ไอ้หนูจะกินก็รีบกิน ส่วนป้าเนี่ยตามฉันมา
ยายคะ ยายจะไปไหน
ยายมีธุระกับพี่คนนี้หน่อยหนึ่งน่ะ หนูกินไปเลยนะ ไม่ต้องรอยาย
งั้นหนูยังไม่กิน หนูจะรอยายมากินด้วยกัน
อ้าวจะไปไหมจะไปก็รีบไปดิ เอาเป็นว่าฉันจะให้ป้าเนี่ยล้างของพวกนี้ให้หมดเสร็จแล้วจะได้ไปทำอย่างอื่นต่อ เอายืนทำไมอ่ะอย่าอู้เร็วๆรีบทำ เอาล้างให้มันดีๆหน่อย
อ้าวหนู ทำไมมานั่งอยู่คนเดียวล่ะแล้วยายหนูไปไหน
ยายหนูไม่มีตังค์จ่ายค่าไก่ทอดค่ะ พี่ผู้ชายเลยพายายไปทำงาน
แล้วหนูไม่กินไก่เหรอเดี๋ยวเย็นหมดไม่อร่อยนะ
หนูจะรอกินพร้อมยายค่ะ
อ้าวป้าทำเร็วๆอย่าอู้ดิไม่งั้นเนี่ยพรุ่งนี้ต้องมาทำงานใช้หนี้อีกนะ เร็ว ตรงนู้นนะกวาดให้ดีๆหน่อย
พอได้แล้ว ทำไมทำแบบนี้อะเบ
อ๋อ คุณบิวครับคือมันไม่มีเงินจ่ายอะ
ก็ให้เขากินฟรีสิ ร้านฉันเนี่ยให้คนตกงานคนแก่เด็กแล้วก็คนพิการกินฟรีอยู่แล้วนี่แล้วอีกอย่างนะเขาก็มากับหลานอะแทนที่นายจะสงสารแต่กลับทำแบบนี้เนี่ยนะ
คือคุณบิวครับ เออ
งั้น นายก็ลองเป็นคนตกงานดูบ้างก็แล้วกันจะได้เข้าใจหัวอกของคนไร้ยาก
หมายความว่าไงครับคุณบิว
ฉันก็หมายความว่า ฉันไล่นายออกไง
คุณบิวคุณบิวอย่าไล่ผมออกเลยนะครับผมขอร้องแล้วผมขอโทษผมผิดไปแล้วอะ
คนขี้เกียจคนไร้น้ำใจอย่างนายเนี่ยที่นี่ไม่ต้อนรับออกไปได้แล้วไป
คุณบิว
ไปสิ
โอ้โห
ป้าคะ ฉันคือเจ้าของเงินที่ทำตกเมื่อเช้าอะค่ะ แทนที่ป้าจะเก็บเงินนั้นเอง แต่ป้าก็ กลับให้หลานป้ามาคืน ฉันให้เงินรางวัลหลานป้า1,000 บาท แต่แกก็ไม่ยอมรับไว้ เพราะว่าป้าสอนหลานป้ามาดีใช่ไหมคะ
เออ ป้ากลัวเจ้าของเงินเขาจะลำบากอ่ะถ้าเงินเขาหายไป
<laughs> นี่ไงจ๊ะ เพราะว่าป้าเป็นคนดี เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับหลาน ฉันขอบคุณป้ากับหลานป้ามากเลยนะจ๊ะ เอางี้ไหมจ๊ะป้า ป้ามาทำงานกับฉันไหม
ฮะ คุณจะให้ป้าทำงานที่ร้านคุณเหรอ
ใช่จ้ะ ก็ฉันเพิ่งไล่คนออกไปนี่จ้ะป้า แล้วตอนเนี้ยตำแหน่งงานที่ร้านฉันก็ยังว่างอยู่ด้วย ฉันอยากได้คนดี คนที่ซื่อสัตย์มาช่วยดูแลร้านไก่ทอดของฉันนะจ๊ะ ป้าพอจะช่วยฉันได้ไหมจ๊ะ
คุณจะจ้างป้าทำงานเหรอ
ใช่จ้ะ ป้ามาทำงานกับฉันนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้าป้าตกลงจ้ะ
ขอบคุณนะจ๊ะ
ป้าจ๊ะฉันขอไก่ทอดกินหน่อยได้ไหมจ๊ะพอดีฉันตกงานไม่มีตังค์กินข้าวเลยจ้ะ
ได้จ้ะนั่งเลยนั่งเลย
นั่งเลยเหรอ มันจะดีเหรอจ๊ะป้า
ดีนั่งได้นั่งได้นั่งเลยเดี๋ยวป้าไปเอามาให้นะ
ป้า ขอบคุณนะจ๊ะป้าขอบคุณป้าขอบคุณจริงๆอะป้า
ไม่เป็นไรจ้ะกินจ้ะ
คนเราเนี่ยสามารถเลือกได้ว่าจะทำความดีหรือความเลว ถ้าเลือกทำความดีก็จะมีที่ยืนในสังคม แต่ถ้าเลือกทำความเลว ก็จะตกอยู่ในสภาพแบบนี้ละค่ะ